เบิ่งภาพนั่งเบิ่งว่าซั่น เนี่ย มื้อนี้กิน มื้อนี้ได้อิหยังกินข้าวมื้อนี้ยายว่าซั่น ถือหยัง ถือหยัง ปิ้งไก่บ่
ถือปิ้งไก่
<laughs> เคี้ยวหมากมื้อละจักคำ
มื้อละสาม
ป๊าด เช้าเที่ยงแลงบ่ หรือต่อกันเลย
บ่แล้ว เดี๋ยวเราบ่อยากเคี้ยวก็บ่เคี้ยว เคยคือจะเคี้ยวก็จะเคี้ยว
<laughs> แม่นบ่ อ๋อ นะคะ คุณยายว่าซั่น
น้ำกินอะไรเบิดแล้วนะ เคี้ยวเลย <laughs> ควันเขา ควันเขา
แม่น อัน ไปละ ฝากเขาออกไปซื้อหมากมา หรือว่ามีหมากอยู่เฮือนว่าซั่น ผู้มื้อนี้
บ่มีหรอกหมากอยู่เฮือน
<laughs> ผู้ มีแต่ผู้แม่นบ่
ปั๊มถิ่มเบิดล่ะ
โอ้ ปั๊มถิ่มเบิดแล้วว่าซั่น
มันไกลเฮือนเขา ย่านมันหักใส่เฮือนเขา ที่จะข้างผู้มันตอนแล้ว
จะข้างผู้ว่าซั่น สีเสียก็ซื้อ หมากก็ซื้อว่าซั่น <laughs> จ้า ว่าซั่น